ไม่นั่งกับแม่หรอก
<laughs> สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยววัดพระอาจารย์สงวน
ออกชื่อเลยมั้ย
<laughs>
น้ำ
ออกชื่อเลยมั้ย
อย่าน้ำสิพ่อ
เหยียบน้ำ
สายปวน
พ่ออย่าน้ำ
ว่าบ่ฝนอยู่บ่ตกห้ามเฮาติ
ห่วย ไม่เคย
พระอาจารย์พาเดินชมครับผม ให้เดินชมรอบบริเวณวัดนะครับ
ที่
อ้าวใส่ป่วนใส่รองเท้าไหม
กลางเต็นท์ เห็นว่ากลางเต็นท์นอนนี่อาจารย์ก็ได้
อยาก
ครับ
ก่อน
จะไม่ใช้ได้
ภูมิพาเดินตามพระอาจารย์ครับ
อันนี้ภูพาน ภูพานภูพาน ภูพานบ้านหนองแก้งก้อย ตัวนี้มันจะเป็นประตู เมืองลับแล สิคิดยางมาผิดมันยังบ่ยาก มาถ่ายเอา เป็นประตูเมืองลับแล ที่เป็น สีออกจากกัน เห็นบ่ที่เป็นคือห้อยกระปาดเนี่ย
ครับผม
ประตูเมืองลับแล
ประตูเมืองลับแลครับผม
โอ้ยมันสิฝนบ่ห้ามหลานสิ ยังว่า จะย่างต่อบ่หรอ
ใส่ปนก็ใส่รองเท้าพ่ออุ้มให้
อุ้มก็ใส่มาแม่ใส่ให้ ใส่ไว้
นะนำมาก็สิเก็บ
อ๋อ ใส่ไว้เหรอ
ครับ
มันเสียบนี่แหละ
อ๋อ
ห้องเฮียน
ไปทางนี้
ไปเดิน เอาไปทางนี้เดินไปหลวงพ่อเดินไปนะ
มาสิพาขึ้นเขา ขึ้นเขา
ดุน
พระอาจารย์พาขึ้นเขาครับ
ผักหวานป่าเนี่ย ผักหวานป่า เป็นเขาเบิ่งเลี้ยวตัว การปลา
ไม่ถูกทำไม
ขึ้นเขาชมวิวครับ
นี่ก็จะเป็น หลังเขา อันนี้พวกอันนั้นกำลังเกิด พวกมอดพวกยิบ เห็นไหม กำลังเกิด
มีมอสครับ
นี่เกิดมาสิมันจะเห็นชมอยู่
ไม่เคย อันนี้
เอามันไปตั้งมันหันไปได้ตัว
ต้องตามต้นไม้สวย
ไปตั้งมันนั่งหันท้ายลูกให้มัน
ไม่เป็นไร
แต่ปวดมันนี่เด้อ
สายป่วน ตาม
มันนั่งหัวตั้งนี่
หลวงตามา
ถ่ายรูปให้มันเลย
<laughs> นี่
ตั้งไว้ถ่ายรูป
ไปนั่งนั้นเลย
นั่งถ่ายรูปแล้ว
มานั่งถ่ายรูปเท่ๆดิ
นั่งทั้งหินน่ะเขาจะถ่ายให้ลูก
โอ้โหมันเท่จังเลย ไหนไหน
<laughs>
ไหนแม่อุ้ม
ลูกทองเอาไปถ่ายเอาข้างข่างข้างนั้นทำแต่ถ่ายลงข้างล่างมันสิสั้นบันไดว่าสั่น
นี่ครับ เป็นถ้ำนะครับ
มันนั่นอาจารย์ มากวดลงมือเท่านี่ ว่าท่านไหนนี่อยู่ มันจะเป็นถ้ำเป็นอย่างคนตารางมันสั้นบ่
นี่ครับ ถ้ำเข้าเมืองลับแลครับผม <laughs>
งามแท้เลยแม่อันนี้นะอันนี้ย่อยลงเลยนะ อันย่อยๆใหญ่ๆลงไปเลย
อ๋อมันจะอึดสิเอาไปพ่อกระสอบบ่ หลายกล้วยไม้ตัว
ไว้มันอยู่ใน แล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นถ้ำอยู่ข้างล่างคนเขายิงไปใส่พญานาคเขาบ่พญานาคเขาข้างล่างมึงดูสิสูงกว่าไหนมึงดู
ครับ
เห็นบ่พญานาคบ่ขยายขึ้นเอา
พญานาคอยู่ด้านหน้าทางนู้นนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาผลถ่ายงามบ่
ตอนนี้อยู่บนยอดเขา
ธรรมดาบ่ ไปหาลงมาบ่ มันมีขนาดเรื่องชมอยู่มันเห็นมันเห็นปู มันมาเด็ด บ่ คุณ ตัวหมดตัวคุณตัวหมดตัวคุณ เห็นว่าภูเขาข้างๆ ตัวไปรอดช่องนี่ไปเลยภูเขา
แม่มัดไม่ได้เพราะว่าแม่
ครับ
อาจารย์ว่าสิสางไปไม่คนนี้ลงจะน้อยอยู่
เคยจะมาสางของค่ะ
โอ้ยบ่อึดว่าต้องบอก มันเขามันไม่คือ
อืม
อันนี้ธรรมชาติที่เป็นจริง
โอ้
ธรรมชาติ
โขดหิน ใหญ่มากครับ
ธรรมชาติที่เป็นทางล่าง
หินบนภู
หินก้อนใดที่พระอาจารย์เฮ็ดเป็นข้าวนี่
หินธรรมชาติ
ฮะ
หินก้อนใด
โคนอยู่ข้างล่างบ่เขาจอดรถถึง ตอนนี้มันจะเป็นทางล่างอาจารย์มาท่านความสะอาดลงไป แต่ท่านก็ท่านในพาลงไป
ครับเป็นถ้ำครับโขดหิน
ไม่ใช่
อาจารย์ไม่พามาสิอาจารย์เกิดที่เท่า
ไม่ใช่
นี่แล้วธรรมชาติล้วนๆ
แม่อะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ธรรมชาติล้วนๆ
ไม่ได้กูหาไม่ได้เลย
มันก็หมูของส่วนนี้
ธรรมช
จริงๆ
ย่างกับไม่ใช่รถติด
นี่ครับโขดหินเป็นถ้ำเลยครับ
ธรรมชาติดีหลาย
คือจังอันที่ยังก่อน มองที่เขาไปเที่ยวแต่ว่าว่าพญานาคว่าอันนี้
อย่างนี้ก็ได้
โอ้อยู่บึงกาฬนั่นน่ะ
จ้ะ
เจ้าไปถ่ายคนทั้งตารางคนหนึ่งทางเขาจอดรถเห็นไหม
เป็นทางเข้าถ้ำหินธรรมชาติครับ
ไปไม้เยอะจังเลย
ก็จะเปลี่ยนให้เขาขึ้นมาอยู่ แล้วก็ย่านเปลี่ยนเนี่ย ที่ไก่น้ำเที่ยว
ครับ หนึ่งชั้นว่า เอ้า มันเยอะจังหมด
ไปเยอะจัง
ก้มก้ม ก้มไหม
น้ำมาจากไสนอนนี่เนาะ
พูดเดี๋ยวพูดของเราพูดเดี๋ยว ต่อจากวัดเข้ามา ลงวัดตาราง
ฮะมีเสียงน้ำ
อันนี้มันนั่น อันนี้มันเป็นถ้ำเหมือนกันตรงนี้ อันนี้เป็นถ้ำฤาษีตะเตาเป็นถ้ำเต้าไหม ย่างว่าท้ายผีจีมันสิเป็นเต้าเด่น
เป็นทำเก่า
ถ้ำเป็นรูปเต่า
โอ้ปากทำ
ครับ
เขาไปทางไหนลงไปทางไหน
ทำเต้า เป็นหัวเต่าตัวนี้เป็นตัวเต่าข้างด้วยนะ
ถ้ำเป็นรูปเต่าครับ
อ๋อลูกเต่าจริงด้วยนะ มองอยู่ทางโน้น
เป็นถ้ำฤาษีเก่า เป็นรูปเต่าเลยครับ
เอาอะไรลูก
ก็ ลงตรงนี้
พระอาจารย์สงวนพาทัวร์วัดป่าครับ
ตาเหลือก ไปทางนี้ไม่ได้ที่แขนไปทางนี้ไม่ได้ มีต้นไม้มีต้นไม้เยอะ
ส่วนก็ใช้เขาเป็นชุดแรกเนาะ อันนี้สังเกตว่าลมแห้งมาแห้งมันมั่งลงเลยก็ขาดสะบัดลงเลย เพื่อนต้นมันก็เพิ่นแต่ว่าไฟมันอยู่เพีย
ดู
อ๋อ
มันหักลง ว่าจะตามว่าติดต่อไปจะเฮ็ดกับทางลงไปนี้
หืม
ยังเชื่อมาผลเห็นไปหารถเท่าผม
ลงไปได้สิ
ว่าท่านอาจารย์การกำลังติดทำการปรับปรุงติดมันผลเด่นกัน
อ๋อ
ตอนนี้สองมือภาพเดียว
เฮ็ดตัวนี้
ใช่ป่ะ เฮ็ดอย่างไร
เฮ็ดยังบุ
ไม่ไปเก็บเรื่องนี้
เห็ด <laughs> เห็ดก็มีครับ
เฮ็ดบ่รู้ได้ว่าเฮ็ดยังดูเบิ่งบ่เป็นเฮ็ดยัง มีเห็ดด้วยนะลุงเนาะ
ต้นไม้ต้น
เอ้าผู้ใดมากวาดแปลนปันลานนี่
อาจารย์แล้วกวดมาเท่า
ขยันแท้
ครับไม่ได้เป็นทางอันก็ไปกับสีญาติโยมมันจะมาเที่ยวทั้งที่ละ เขาบอกอาจารย์เป็นผู้ทำความสะอาดให้เขา เขาด้วยกัน ธรรมดาบ่
เพื่อนบ่ดีเดี๋ยวค่ะ
อยาก
โขดหินสวยงามมากครับ โขดหินธรรมชาติเยอะแยะเลย
สิ่งที่ถึงมากเนี่ย เห็นไหม ต้
อืม
นเอามองนี่หลวงปู่อ่อนชอบปรากฏ บางหันเป็นกุฏิก็หลวงปู่ชาได้น่ะเห็นตัวนี้
อืม
แต่ว่าปรากฏแต่สมัยโด่งนั่นแตก แต่แล้วยังจะโด่งอยู่ อยู่ร้อยกุฏิยังอยู่ไม่ยังครับ
ครับ
อาจารย์ท่านได้บูรณะไม่อยู่มันนี่ทั้งงอนเห็นตัวนี้มันดีออกมา รับพอดี
อืม
วันนี้อาจารย์ได้ทำความสะอาดไว้เพื่อว่าให้ลูกศิษย์ลูกหา พากัน <coughs> มาเบิ่งห้อยเรา แต่ที่ประมาณนี้ประมาณสิ้นเดือนนี้ที่บูรณะอยู่
เราไปทางนี้ไปทางนี้อ่ะ
แล้วตรงนั้นไม่เดินหรอ
ห้อยเรากุฏิเรา
เอาจะก้นบท
วันนี้เห็นก้อนนี้มันสี
อืม
เนี่ย
ห้อยธรรมดาเด่น
ใช่
เห็นก้อนนี้สีงาม อาจารย์ว่าเป็นธรรมชาติดีอยู่ สีงามฝนตกก็น้ำไหลบ่ไหลเข้าที่นะ
ไม่หนี อุ้มลูกหมา
อันนี้ทางตรงกลุ่มเก้าเว้นก็ลบหมดแล้ว เอาของฝาก กัน นั่นย้ายก็ให้ของฝากนะ
น้อง นี่ไอ้ฟ้านี่หนีน่ะ
อันนั้นได้อยู่ที่อัน
พอบ้านลูกบ้านก็มีตัวที่เลย
นี่ก็ อันเจ้าก้อนเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ได้อยู่ ย้ายเตี้ยเราฝากกันดีดีตัว อาจารย์ลงเดียวนะเขาเจ้าดอก
เขา ลูกตัวเท่น่ะ เขาลูกบ้านตัวเท่
ของฝากจากเยซี
เขาลูกบ้านอย่างนี้
ครับ ชมของฝากนะครับ
ฝากให้ลูกให้หลาน
พูดไปดูเลข
FC
เด้อ
ที่มีตัวอะไรบ้าง
ของฝากให้ลูกหลานจากพระอาจารย์
เอาลองให้น้องภูมิมันคุณดูเลขตัวเลขว่าเลขอะไรนะน้องภูมิดูให้แม่หน่อยนะ
สายป่วนดูซิมีเลขอะไรครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
วันนี้ก็อาจารย์
สายป่วนสวัสดี
ับ
คร
ก็บ่
ครับยัง
ับ
สายป่วนสวัสดีครับก่อน พูดว่าสายป่วนสวัสดีครับ
ว่าใส่ตัวสวัสดีครับ
เด็กอาจารย์ เด็กอาจารย์มัน724ไว้ทั้งช่องแล้ว เจ้าเลขยังหันเท่าไหร่ตัวใดมู
ตัวไหนอ่ะ
ดูกันนะครับ
ขยายอีกขยายอีก
น้องภูมิไปดูสิตัวอะไรเลขอะไร เลขอะไรลูกมีเลขอะไรบ้าง
เลขหก
เนี่ยเลขหกอีกแล้ว
เป็นเลขเงี้ยงเนาะเห็นบ่ดีเลย
มีเลขอะไรลูก เลขหกแล้วก็เลขอะไร
เลขหก หก
เลขอะไรอีก
เจ็ด
เลขอะไรอีก
หกเจ็ด
อ๋อ เอาเจ้าภูมิเจ้าภูมิเห็นเลขอะไรบอก FC ก่อน
โอ้ต้นนั้นต้น
เลขอะไรลูก
เลขหกเก้า
เห็นว่า ต้นจำพาทั้งคนใหญ่ๆ
69
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ผม ธรรมชาติยังเหลืออยู่
โอ้ยสวยแต่นะ
ใหญ่ๆอาจารย์มั่งจากนี้ได้ลงไปปลูก
อืม
เขาเรียกว่าต้นอีหยังก่อค่ะต้น
ต้นจันผาถือ
โอ้ต้น
มาเรียมผีจังได้เห็นทิศ
ต้นจันผาครับ
เนี่ย
นั่นน่ะสวย
นั่งลงไป
ดูตรงนั้นสวยละ เมื่อกี้
อืม
ธรรมชาติ
อยู่ข้างบนน่ะ
ต้นจันผาครับอยู่ข้างบนผาหิน
สวย แสดงว่า มันยางสิไปได้ไม่ถึงว่า
ธรรมชาติสวยงามมากครับ
ขึ้นไปได้อยู่ขึ้นต้องขึ้นทั้งพุ่นแต่มันนั่ง หก มันนั่งหก มองครูบาอาจารย์ทั้งหมดอยู่ดีเด้ วันนี้พวกนี้คนเหลืออันนี้เขาเอิ้นว่า อันต้นบา มันหักลงต้นน่ะ ไปทางใดวะตีลงมาน่ะ ไปปลูกไว้วัด มึงว่ายังดำ
เอาน้องผมจะบอกมันก็มาด้วยดูลูกดู ไหนบอกมันก็มากับเรา
เจ้ากิน ดำ ไล่กัด วันนี้เขามาเจ้าก็หาหน่อไม้หาอย่างก็หาในบูนี่แหละหกหันเป็นสาเด้
เราต้องมาจับน้อง
สาหมองที่เขามาผ่านมาเห็นวะ
นะลูก
ครับ
สาที่รถเรียนมาหนึ่งรถไฟเป็นสา
ลูก เขาลูกป้าก็จะ ลงไป
ครับ
ข้างล่างก็มันเดือดมาแล้วนั่นเรา
ครับ ครับ
หน่อไม้ไรครับ นี่กัน
เมื่อใหม่ไรนี่ต้องเอาไปทุบทุบทุบ
น้องเนาะ
ออม
อันนี้ซุ้มมัน ซุ้มสร้างเขาเจ้าจังหาเปลี่ยนอาจารย์หาว่าเปลี่ยนเขาไปพระเดียวเด้ พอโดนนั่นเอง
ดู
ดูอะไรลูก
ไปตามกลับไป
ไปไม่ได้ข้ามเลยแหละ
ไปวัดไป นะ
โอ้ย โอ้ โอ้
มา กลับคืนเฮา
ดูนะ
อย่างนี้สร้างได้เห็นเราเงี้ยคุณ ครับ
นานจะบอกคนมาเหรอ
คุณ
ในบอกไว้ข้าวเดียวปง
ครับ
ไปเบิ่งดู เห็นยัง
อันนี้น้ำมันหน่อย
อืม
โอ้เห็ดไข่ ไปเรื่อยไปเบิ่งดูเอามา
ครับผ่าน
โอ้ได้หลายเติบเจ้าไปยังมันหนัก
หาเห็ดได้เยอะเลยครับผม
เห็ดตะไคร้มาสั่น
เห็ดตะไคร้
เห็ดไทย
นี่
เห็ดไทยแล้วใครจะรู้ล่ะ
อันนี้นอไรมาสั่น
ดอกใหญ่มากครับผม
ใครเนี่ย
อัน เบิ่งดูทิศนอไรเอาโซ่จังนอดู
โอ้ อืม
จบมัน
นี่
นอไร
นออะไรครับผม
กำลังเสียบเพื่อได้จากได้ ขอทางทีวี ช่องสายป่วน ไปยัง
ไปข้าวเดียวก็ได้นี่
ว่ากับผู้หาว่าเปลี่ยนเขาจะได้
บ่ได้แล้วบนมือก็ว่าบ่ได้แล้ว
อ้าว
บนมือก็บ่ได้กิน
ก็ได้ปันกันไปเขียนตัว ใช่ล่ะ ไปใช่เมียเป็นรอบก็ใช่เมียสองคนน่ะ นั่นเดี๋ยวให้คนไทยกันนั่น
อะไรล่ะ
นั่นนออะไรอย่างเงี้ยเทียบเห็นว่า
อืมครับ
สองนอสามนอเห็นว่าเขี้ยวดีๆนะเทียบเขี้ยวดีๆเนาะคนไทยลงยูทูบดู
โอ้พัน พัน ตาดีมากครับพัน
สองนออยู่น่ะ
หน่อไร่สองหน่อครับผม
เขาเที่ยวอย่างเดียวไม่เห็น
นี่ โอ้
นอหนึ่งสูงคน
นอนหนึ่งมีทึ่ง
สูงเห็นว่านอยาวๆน่ะ
ครับ ครับผม
นั่นน่ะนออะไรโมเมน
โอ้โห
นี่เนี่ย
ผ่านพามาเก็บ
อันนี้มันเกิดเป็นนอนั่น
ก็ได้กิน
<laughs> เก็บเห็ดเก็บ
มันละ
หน่อไร
ถ้าเราก็หักออกตัวนี้
คนก็ไปเขาก็ได้
ที่ทำต้นไม้เยอะจัง
ไปเฮา
อืมครับผม
ต้นไม้เยอะจัง ลาว่าแม่ต้นไม้เยอะจัง
ว่าสิให้เขาตัดทางไปเที่ยวขากลับลงไปนี่ ไปหารถผมไหม มาเจ็ด ว่าสิมือใดว่างอยู่พามาตัดทางนู่นออกกว้างๆเลย
ตัดลงไปยังไงค่ะ
เอาเฮ็ดเป็นทางย่างแบบพี่น่ะลงไปหุ่น
อืม
ก่อนนั้นงามเด้เห็นแต่ว่าหักบ้านเลย
ออกไปกิน
ขังขึ้นก่อน
แต่ว่าในทางออกดีๆว่ามันสิเป็นหม่องย่างเที่ยวดีอยู่
อืม
มันบอกมีเวลาเฮ็ดไปเที่ยวจำบ่ค่อยได้ย่างมาเดี๋ยว
ต้องเฮ็ดดิ ต้องแข็งเรื่องเนาะ
ลง ขยายเอาพวก
อืมครับ
ยืดพวก อันดอกไม้ป่าไหม
ทำหินรูปเต่าครับ
เดี๋ยวสิพาลงไปหุ่น เห็นบ่ พาลงไปเห็นหาก่อนเฮา เอาอันกายกวนไปถิ่มไว้ก่อน มันสิอยู่บ่ล่ะ มันมีก็มันเป็นหม่อง ทางสามแพร่งอย่างเดียว เนี่ยภาวนาก็มาพี่ละ
หือ
เจ้าปลาก็ขึ้นมาเด่นนั้น
หือ
ที่ไหน ขึ้นมาเด่นน้ำมาหันกับน้ำได้ติด
อืม
พอมันชอบหิน มันพวกกันน้ำปลามันใต้หินมันขยายไปใต้
เออพี่นะเห็นไหมอยู่ใต้หินน่ะสวย
ใต้ไหม
อืม
ต้นอะไรต้นตามหินอย่างเงี้ยสวย
ดอกเพื่อนนี่สิ คนใต้โขดหินโขดร่วมแต่ยังไม่ตกมาได้ทันไหน
ว่ากันได้
อันนี้ตกใจ
แต่ว่าถ้ากันนั้นไม่ต้องได้มีกันได้ งูปลาเลย
อืมครับสวยงามมากครับ
อาจารย์เรียนมันเดี๋ยวจะไทย
โขดหินธรรมชาติ
ลูกเราลูกเราลูกเรา ที่ไปเนี่ย ธรรมดาครับไม่ได้ย่างไปบ้านนั่นหรอก
อืมครับ
มัน
คุ้มหมอไม่คิด
ถ้าหมอมันบ่ค่ะ ถ้าหมอมันมั่ว
อันนี้ไปย่างมาสิมาสิอาจารย์พระมาสิมา
ไปไหนเนาะ
อืม
ยืนกับลูก
ลูกนั่นแม่ก็ลูกนั่นละ
แม่ยืนกับลูกนั่น
ยังไม่กัด
เหรอบอกแม่ฮะ
เด็กนิ้วหมดแล้วมายืนอยู่นี่ ค่าเยียดเนี่ย
ฮะ
เห็นไหม นี่ ต้องโขดหินไปใกล้เลย กับเพื่อนข้างล่างแหละครับพูนวันนี้ดึงกับไฟพาดมันสูงสูงขึ้น
อืม อืมครับยึดอยู่โขดหิน
ใกล้เลยดึงขึ้น นั่น
ครับผม
ว่าละ
ก็เป็นโขดหินโขดหินก็คือ
ออกข้างท้ายมัน นี่เห็นว่าเพื่อนอยู่ข้างล่างคาบหิน
ยินก็จะใจค่ะ
ตามลงอีกเอื้อนเพื่อน อันนี้ไหลขึ้นมามัน
อืม
ค่อยๆไหลขึ้นมาเลี้ยวไปทางขวา ค่อยๆไปทางขวาลอดทำลงทำอีก ทำอีกทำอีก
อืม
เป็นถ้ำดินทราย เรียกว่าถ้ำดินเพียง ถ้ำดินเพียง
อืม ทำดินเพียงครับ
เป็นถ้ำดินเพียงค่อยสูงขึ้นไปทางขวาก่อนพูดหลังหินแล้วค่อยๆ หลังหินถ้าบนผ้านะหลังหิน หลังหินปลายภู อันนี้ตัวหันมาบ่ค่อยๆหันมาทั้งพี่ หันมาสิตีมุมไปหินนั่นสั่น มุมไปทั้งหินนั่นสั่นได้รอบทิศทางไปหาเมียลูกตกอยู่
<laughs> โขดหินใหญ่มากครับ
มันต้องวนตัว มาวันเขาก็เบิ่งโขดหินค่อยๆทายก็ซ่าก็สิไล่เบิ่งมันอยู่ธรรมชาติหินมันธรรมชาติเด้ มันมีเรียงรายอยู่มันหนึ่ง ไปออกนาเลย นะ ไปแม่ลูกย่างออกนา ส่วนบงโขดหินน้ำมันทายร่วมพาดร่วมของน้อยก็ดีกว่าตัว ไปย่าง นี่น้ำต้นไม้สิเนี่ยเหยียดเห็นบ่ตั้งเซิง
ครับ
ทายเอา คือความอุดมสมบูรณ์เด้อุดมสมบูรณ์ของป่า
ครับธรรมชาติสวยงามครับ
นะ
<laughs>
ย่างลงไปต้นหนาหมองหมาไปเห็นหมาดำๆย่าง ไอ้สันจิตกำลังเสียเห็นว่า ไหลหลัง ดึงซูมมาเลยไหลหลังให้เป็นยืดขึ้นมา มันจะงามเนี่ย อาจารย์เป็นไทยประจำ ไทยประจำ คนวันนี้เขาก็หันมาทางเมียกไม่เห็นบ่ ไล่กล้องไว้ ไล่กล้องไว้ ไล่มาหมูต้นไม้หมูโขดหินสลับกันไปสินะ สลับกันไปเลย
ครับ
มันจะเป็นธรรมชาติธรรมชาติที่สวยงามธรรมชาติดั้งเดิม
พระอาจารย์พาชมธรรมชาติสวยงามครับ
อันนี้ก็ข้างนี้มันเป็นนั่น เขาเรียกว่า อันนี้ก็ดอกหวานก็แต่ก็บัว ปวดหินมาแข้งจะเนี่ยกันเลยมัน ว่าเห็นด้วยเราจะมาทายของนางครับ ทายของทางนี้
เราบอก
ไว้เป็นไร ไปดูถ้ำไหมเดินได้ไหมมาตั้งที่ใกล้ๆ มาทาง ลงที่ของเจ้าเนี่ยเป็นยังไงว่างานเนี่ย เนี่ยไม่ยังเรามาขุด
ทำ
โอ้ยมันมาหากินแต่เขาเนาะ
ถ้ำครับ
ห้อยหมาขุดเนี่ยกู
นี่ยัง นี่ยัง
เดี๋ยวอาจารย์เบื้องห้างสาริกากับมันนี่ นางสาริกา
โอ้อะไรเนี่ยยุงเหรอหรือว่าแมง
แสดงว่าต กลงมาแล้วหลังห้างสาริกา ธรรมดาแล้วสิอยู่นี่
อันนี้คือตัวอะไรเหมือนหัวเต่าเหรอ
ไปมาเขา อันนี้ทำเหียนตะเกา ทำเหียนทำเมียนตะเกานี่ ตัวนี้ จะเป็นถ้ำ ทำเหียนทำเมียนทำมานั่น ทำก็ลอกกระแสเนาะตะกี้ก็เป็นของอัน นั่น แสดงว่ามีอย่างแนวอยู่
เข้าไม่ได้มันมีขี้อาจารย์บอกแล้ว
อืม
ขี้อะไรลูก
คุณย่างกับมันเหม็นคุ้มเลย
นั่นแล้วกันย้อนเพิ่นมาเข้าไม่ได้มันมีขี้ แบบนี้
แสดงมันขุดยังตายอยู่ในหันนี่
อืม
ฮะ หาอะไรกูมันตายจน
โอ้ยพี่เดืออยู่ข้างบนอยู่นะพี่ ต้นอะไร เกาะข้างบน
ฮะ
ต้นอีกอย่างเพิ่น
อืม
เกาะนั้นโขดหิน
กินบ่ดี ไปตั้งสิ
ไปปวนมันหลุเลย เข้าไปไม่ได้มันมีขี้เองนะ
อืม
แสดงว่าหมาไล่คุบตายตายเราก็บ่ได้ออกมา
โอ้อะไรเนี่ยสวยจังเนี่ย
โอ้กินพอดีเลยพอพึ่งบ่สอง
คืองามแท้นี่
อย่างว่าตายในถ้ำนี่เนาะทิศ
ครับ
มันคือจังอันกล้วยไม้มันอาจจะมีดอกเนาะค่ะเนาะ
กะเป็นกล้วยไม้เด้
กล้วยไม้ป่าบ่เหรอ
แม่น
กล้วยไม้ป่าติดอยู่กับ
ทีนี้มันบ่
ผา
โอ้
ทัน
หินสวยงาม
ยสวยฟ้าคือสวยแท้นี่
ได้ห่วงกันซื่อ
โอ้สวยสวย
อืม
ๆมาทางที่เฮา
ธรรมชาติสวยงามครับ
สวยมากเลย
โอ้หมาเก่งจะได้แสดงว่ามันกัดเล็บผู้ขาตายว่าเหรอ แม่นบอกง่ายๆบอกเยี่ยงไว้ฮะ ลงเป็นบ่นี่ลงจังซี่
ได้ไหมมาได้ไหมน้องภูมิ
เอาขวดนี้ก่อน
หา
ลงได้บ่
โขดหิน
หา
ระวัง
ระวัง
ระวังนะเดี๋ยวพ่ออุ้มนะ
ว่าน้ำมันสินะเฮ็ดเฮ็ดมัน ไปทางหิน ทางขาลงเด้อนี่เฮ็ด นี่
พี่บอกให้ข่อยมาทางนี้ล่ะ
เป็นว่าขาลง
ครับ
ไปที่ทางยางเที่ยวมา
ทางลงวัดครับ
อันนี้สิหิน ทางลงมันสิไปของหั่น มันรถเขาจอดอยู่หั่นแม่นบ่ มานี่มามัน
อืม
นี่สิหินหาก้อนหาพระองค์ อันนี้หินหาพระองค์เด้อนี่
แล้วหินคืองามแค่นี้หนึ่งสอง
โขด
หินห้า
สามสี่ห้า
หิน
พระองค์
โขดหินห้าพระองค์ครับ
นี่ไงเจอรถเราแล้ว
ที่ทางขี่มาปูไฟอาจารย์ขึ้นทั้งพี่เด้อ
เอาคุณยืนก่อนยืนตรงนี้ก่อนลูก
ปูไฟขึ้นทั้งพี่ อ้าวยากงามเลย ตอบมาได้ว่าเราแม่ลูก
ฮะ
มาแต่เด้อท่านนี่มันงามกว่าทางคนเด้อ นี่ธรรมชาติ หาแล้วเนี่ยหลักหาเรามาน้ำคน มีพวกกระลอกกระแต พวกอะไรพระเจ้าก็ทำมาที่ละ มาหาอยู่หากิน ก็เดือนน้ำเฮา
ถ้ำกระรอกกระแตครับ
อันนี้ก็
ดูต้นไม้
หินพวกนี้มันจะอยู่เป็นระเบียบของเขา เป็นจังซี่ มันจะเป็นต้นไทรก็จริงอยู่แต่ว่าพุ่น มันก็ละสิห้องเด็ก
ต้นไม้
ห้องเด็กศิลาเนี่ยนั่น
เหยียบต้นไม้
โอ้โห
แทนศิลาอยู่ทั้งต้นไทร
ครับ
ได้
นี่ มันหอบหินกับไปเฮ็ดต้นไม้หอบหินกับไปเฮ็ดแท่นนั่งพระพุทธเจ้า
เอายังไม่เจอรถเรา
มันเป็นเราอยู่ทางนั้น
มาตั้งที่เฮาก่อน
ได้ก้อนได้ที่อาจารย์ให้
ตั้งเชิงนี่ดิ
แท่นศิลาอยู่ข้างบนครับ
บอก
นี่สิแม่นี่แม่ต้นไม้หุ่มไว้อยู่ ที่เห็น นี่ที่เฮ็ดมันจะงามบัด โอ้เห็ด
สายป่วนกลับขึ้นมาถึงวัดแล้วครับ ไปชมรอบวัดมา
กระสอบเขาได้หลายกระสอบใกล้ๆใส่เขาไปหลัง
ครับ
โอ้ลูกจะเดินเองละ
ไฮโซ่
สระพญานาค
มันหูจัก
โซ่จบท้ายด้วยบัวโคกคนกำลังนิยมนะ
ไหนค่ะ
นี่หัว
มันไปส่วนโปรไฟล์แล้วเขาได้ธรรมดา
นี่บอก
นี่เป็นหัวไง
เอาหมดทุกช็อตเลย
มันใหญ่นี่
นี่นะคือบัวโคก
บัวโคก เป็นไงเนาะบุเคยได้ยิน
คนกำลังนิยมเนี่ย
คนกำลังนิยมสั่น บัวโคก
เรียกใบมันน่ะ
บัวโคกครับ
มาดูใบมันอ๋อนี่ไง
อันนั้นก็คือใบ คนที่เลี้ยงไปเบิ่งก็จะรู้เลย
ใบอันใดค่ะนี่นี่บอก
บัวโคก ใบมันม้วนถึงไงแม่นทั้งใบ
น้องภูมิมาดูหมู
นั่นแหละ อันนั้นคือใบบัวโคก
ดูหมูนะ อ๋ออันนี้คือใบมันที่
นี่แหละคนกำลังนิยม
ถอดรองเท้าเร็ว
บ่ธรรมดาได้มีราคา
น้องภูมิถอดรองเท้าไปดูอะไรกับพี่ภูเร็ว
นี่ ใบบัวโคกครับ
เดี๋ยวถอดรองเท้าขึ้นไป
คือบัวโคก อีกคือหัว
นะเดี๋ยวแม่ถอดรองเท้าให้ก่อน
มันง่ายก็มีหัวน้อยๆก็มี
มาดูหมูแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่ไปล้างขาก่อน
น้องภูมิ บ๊ายบายก่อนน้องภูมิ
บ๊ายบายก่อนน้องภูมิน้องภูมิสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย FC
ไป
บายชี
บ๊ายบาย
เนี่ยนะ
<laughs> อาจารย์สงวนพาไปทัวร์รอบวัดป่ามา
มาสวนได้
<laughs>
เสียไล่พื้นนี้มันรู้คือแต่
พอได้
ถอดได้
ว่ามันโยโก้คือหมองหัวเด่น
ตาได้
เราไม่โดน
ไปท้ายรูปน่ะพอเป็นผู้ท้ายเนาะ
นั่นยังไม่ได้ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามสายป่วน Family ด้วยนะครับ ภูมิสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนแล้ว
ขาก็กับก็
สวัสดีครับก่อน เดี๋ยว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
กับก็มันนิ่มนิ่มนิ่ม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็วสายป่วน
ได้ยินไหมล่ะ สวัสดีครับก่อน
ไอ้ขา
สวัสดีครับ <laughs>
ไอ้ตัว
เอา